ยินดีต้อนรับ ฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่าเขาวงกตกับการฝึกก่อนหน้านี้ แต่ว่า เมืองนี้ค่อนข้างดูมีชีวิตชีวาอยู่นะ ไม่ใช่ว่าก่อนหน้านี้มีคนต่ำกว่าเกณฑ์นี่นา มาซื้อราคาถูกๆ แต่เมืองที่พิเศษการพัฒนาเมืองเลเวล1ประชากรเลเวล5ไม่เพียงคนเกือบที่จะไม่พอ ถ้าฉันสามารถทำให้ใหญ่โตมากขึ้นและร่ำรวยมากขึ้น ด้วยเงินจำนวนมากจะถูกหมุนเวียนในเมืองนี้ ถ้าเงินนั่นกลายเป็นของฉัน ฉันจะได้ใช้ชีวิตหรูหราคนเดียว ฉันจะได้ไม่ต้องถูกจำกัดเวลา ไม่เพียงแค่นั้น ถ้าฉันมีเงิน ฉันก็สามารถหาเวลามาสนุกชีวิตคนเดียวของฉัน ไม่ใช่แค่เพียงแค่เขวี้ยงหินทีเดียวได้นกสองตัวแต่เป็นหลายตัวเลยต่างหาก เพื่อที่จะเติมเต็มความฝัน ฉันจะได้เงินจากเขาวงกตและนำเมืองกลับคืนมา ฉันเรียกแผนนี้ว่าความฝัน การผจญภัย อุดมคติและแผนการเงินก้อนโต พวกโอดาคุงกับคนอื่นๆ คงจะรู้จักเขาวงกตที่ดีๆ งั้นไปที่โรงเตี๊ยมเพื่อถามพวกเขาดีกว่า เอ๊ะ คุณแองเจลิก้า เธอกระตือรือร้นกว่าฉันอีก น่าทึ่งจังแฮะ รอฉันก่อนสิ แต่ถึงยังไง ที่นี่ก็มีคนเยอะมากๆ ฉันต้องทำให้แน่ใจว่าไม่แยกจากคุณแองเจลิก้าที่ยังไม่คุ้นเคยกับเมืองนี้เท่าไหร่ ทำไมฉันถึงไม่คิดแบบนั้น คุณแองเจลิก้า เอ๊ะ พวกเราจะได้ไม่หลงกันไง กลับมาแล้ว ยินดีต้อนรับกลับ ขอโทษที่ฉันมาสายพอดีแวะหลายที่น่ะ อ๋อ เหรอ
ฮะ บรรยากาศนี่มันอะไรเนี่ย
แฮ่แฮ่ที่มาสายก็เพราะมัวไปสวีทกันอยู่สินะ เฮือกสายตาจ้องมองโจมตีอะไรของเธอกัน ฉันไม่ได้สวีทอะไรแบบนั้นนะจีหืม ข้างล่าง เอ๊ะ เอ๊ะ ฉันลืมไปเลยว่าเราจับมือกันอยู่
ฮึ
เกิดอะไรขึ้นหรอ บอกหน่อยบอกหน่อย ได้ไปทำอะไรกันแปลกๆกันบ้างหรือเปล่า ใช่ใช่ใช่ ฉันก็อยากได้ยินเหมือนกัน มาประชุมด่วนของสาวๆกันเถอะ เอ๊ะ หืมเราถูกเห็นในสภาพที่มันน่าอายที่สุด เราควรทำยังไงดี ถ้ามีคนอื่นมาเห็นอีก ฮะ โอดะ นายก็เห็นด้วยงั้นเหรอ นายกับแองเจลิก้าคือยังไงกันหรอ ไม่ใช่อย่างที่นายคิดนะ ไม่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  และฉันก็มีเรื่องที่สำคัญกว่านะ นายรู้จักดันเจียนดีใช่ไหม เฮ้ ฉันเจ็บนะ โดยเฉพาะดันเจียนที่หาเงินได้เยอะๆนะ ฉันก็พอจะรู้อยู่นะ แล้วดันเจียนใหม่ล่ะ เอ๊ะ ดันเจียนใหม่งั้นเหรอ เหมาะกับการเป็นผจญภัยครั้งใหม่เลย โอดะ เล่ารายละเอียดที่นายรู้ให้ฉันฟังหน่อย หลังจากที่เดินทางได้ไม่นาน ฉันก็รู้ว่ามีดันเจียนหลายแห่งใกล้ๆเมือง ดันเจียนเยอะมากเป็นไปไม่ได้ที่จะลุยเพียงคนเดียว และในจำนวนนั้นมีดันเจียนใหม่ไหม มี มันอยู่ริมแม่น้ำ การที่จะหาเงินได้มาก ถ้าอย่างนั้นมาพูดถึงแผนของเรากันดีกว่า เข้าใจแล้วนะ แต่ละคนจะต้องพิชิตดันเจี้ยนให้ได้พร้อมๆกัน และก็เก็บสมบัติในนั้นมาให้หมด เราจะต้องพิชิตดันเจี้ยนทั้งหมดและขยายเมืองให้ได้เพื่อที่จะได้ปกป้องคนในเมือง ดังนั้นเราจะไปที่ดันเจี้ยนใหม่ จริงสิฮารุกะ นายกับแองเจลิก้าตกลงมันยังไงหรอ นาย โอดะ นายอย่าพูดเรื่องอะไรมั่วซั่วสิ โอดะหยุดเลยนะ ว้า แองเจลิก้าซัง เธอสวยเหมือนนางฟ้าเลย เธอชอบฮารุกะคุงหรอ และเธอก็อยากจะตอบแทนเขาที่ช่วยเธอไว้ใช่ไหม น่าชื่นชมจริงๆ เป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างผจญภัย แต่แองเจลิก้าซังตอนนี้เป็นเหมือนผู้ติดตามมากกว่านะ ฉันไม่เข้าใจที่เธอบอกว่าพอใจตอนนี้แล้ว งั้นก็หมายความว่าแม้ว่าเธอจะไม่ได้เป็นภรรยาของเขา เธอก็จะอยู่เคียงข้างเขาอยู่ดี นี่มันเกินไปหรือเปล่า นี่เธอเข้าใจอะไรในโลกนี้ใช่ไหม อ่ะ ฮ่า ทำไมทุกคนถึงมองมาที่ฉันล่ะ ในที่สุดก็ถึงวันที่ออกเดินทางดันเจี้ยนใหม่ ฮะ ผมกำลังเดินทางไปที่ดันเจี้ยนแห่งใหม่อยู่ แต่มีหมู่บ้านในที่ห่างไกลแบบนี้ด้วยเหรอ สวัสดีครับ ผมได้ยินมาว่ามีดันเจี้ยนใหม่โผล่ขึ้นมาจากทางใต้นะครับ ไงพ่อหนุ่ม ดันเจี้ยนใหม่งั้นเหรอ ฉันไม่รู้หรอกนะ ทางใต้ตอนนี้เกิดน้ำท่วมอยู่นะ เธอเป็นนักผจญภัยงั้นเหรอ คงงั้นแหละครับ แต่ว่าตอนนี้เลเวลของฉันต่ำมากเลย งั้นก็ดีเลย ถ้ามีเรื่องดันเจี้ยนจริงก็ฝากเธอด้วยนะ ถ้ามีดันเจี้ยนก็จะมีมอนสเตอร์มากมาย ผมขอโทษนะ ผมอาจจะทำไม่ได้ตามที่คุณคาด แต่อย่างน้อยผมก็จะหาดันเจี้ยนให้เจอ นั่นคืออะไรนะครับ หือ มันคือของขึ้นชื่อที่นี่ มันคือมันฝรั่งหวาน มันทั้งหวานและอร่อยมาก นานแล้วนะที่ผมไม่ได้กินมันฝรั่งหวาน แต่ว่า ฉันอยากจะส่งมันออกไปให้ได้มากขึ้น แต่ฉันต้องซ่อมบ้านที่ถูกน้ำท่วมในตอนนี้ หมู่บ้านนี้ก็ได้ผลกระทบจากน้ำท่วมด้วยสินะ ถ้ามีเพียงแค่เราจะสามารถช่วยชาวเมืองได้ไหม ถ้าคุณลุงไม่ว่าอะไรผมขอซื้อทั้งหมดได้ไหม ฮะ เธอแน่ใจงั้นหรอ มันคือสิ่งที่เราทำได้ในตอนนี้เท่านั้น ไม่ได้งั้นหรอครับ ได้สิ ผมมียาด้วยนะ ต้องการมันไหม ขอบคุณมากนะ นี่เขาบอกว่าจะซื้อทั้งหมดนะ จริงหรอ ผมโชคดีมากที่ได้มันหวานมาจำนวนมาก มันหวานเผาอร่อยมากเลย ตอนนี้ก็ได้เวลาไปหาดันเจี้ยนได้ ตามที่โอดะบอกมันน่าจะอยู่ตรงนี้สิ มันอยู่ไหนกันนะ แต่ในแผนที่มันไม่มีบ่อน้ำนี่ พอดูใกล้ๆเหมือนมันจะมีอะไรบางอย่าง เห็นแล้วมีดันเจี้ยนอยู่ใต้น้ำ มันต้องเป็นเพราะน้ำท่วมที่ชาวบ้านบอกแน่เลย พื้นที่แถวนี้เป็นที่ราบจึงทำให้ดันเจี้ยนจมก็ได้ การต่อสู้ใต้น้ำอาจจะไม่ใช่ความคิดที่ดี ถ้างั้น ฉันจะต้องเอาน้ำออกให้หมด ใช้เวทดินสร้างท่อขึ้นมาและใช้เวทลมในการดูดน้ำออก มาดูดน้ำทั้งหมดออกกันเถอะ ผมส่งน้ำทั้งหมดไปยังแม่น้ำ ดีละ น้ำทั้งหมดหายไปแล้ว มีปลาเยอะมาก สาวๆจะมีความสุขไหม ถ้าเราให้ปลาขนาดนี้กับเธอ มีอะไรติดอยู่ที่ท่อหรอ มันคืออะไรนะ กล่องสมบัติฉันโชคดีจริงๆ มันมาจากไหนกันนะแหวนปีศาจสามารถควบคุมปีศาจได้นะแหวน ตอนนี้ฉันมีแหวนแห่งความว่างเปล่า ฉันว่าจะรวมเข้าด้วยกัน ขอโทษนะที่ให้รอนะ เข้าไปกันเถอะ ตอนแรกฉันก็หวังกับที่นี่ไว้สูงมาก เพราะว่ามันเป็นดันเจี้ยนใหม่ นี่มันขยะทั้งนั้นเลย ที่นี่มันไม่ใช่ดันเจี้ยนใหม่เลย มันเหมือนกับงานก่อสร้างที่ยังไม่เสร็จชัดๆ ไอเทมที่นี่ถ้าเทียบกับดันเจี้ยนขนาดใหญ่แล้วก็ไร้ค่าชัดๆ และเนื่องจากดันเจี้ยนจมอยู่ในใต้น้ำทำให้พวกมอนสเตอร์กลายเป็นผนึกเวทไปแล้ว น่าเบื่อฉันอุตส่าห์พยายามในการดูดน้ำออกเยอะ เฮ้อ เอ๊ะ ฉันรู้สึกถึงบางอย่าง ไม่เป็นไร เคียวสีดำ มีอันเดียวแล้วคนที่ขว้างมาอยู่ไหนกัน ไม่นะ แย่แล้วสิ เคียวมีสองอัน พวกมันคือมอนสเตอร์ พวกมันมีสามตัว ใช้เคียวชนกับเคียว แน่นอนฉันไม่ลืมแกหรอก เคียวปีศาจ ตอนแรกเราคิดว่ามันเป็นดันเจี้ยนระดับต่ำ แต่ว่าแม้ว่าพวกมันจะเลเวล 13 แต่การโจมตีประสานของพวกมันแข็งแกร่งมาก เราต้องการพลังของพวกมัน